สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้จะคุยเรื่องนี้ มันมีน้องผู้หญิงเนี่ยคุยเรื่องนี้นะครับ ก็คือ เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้ว แฟนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินตลอดนะครับ ก็ตั้งแต่คบกันมาเนี่ย น้องบอกว่าก็คุยกันเรื่องสร้างอนาคตเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยก็คือ มีปัญหาเรื่องเงิน ตลอดนะครับ แล้วผมก็ถามกลับไปว่าแล้ว น้องคิดว่า เขารักน้องไหมบอกเขารักหนูค่ะ <laughs> ผมจะบอกนะครับ บอกว่า คุณจำไว้เลยนะครับ คนที่บอกว่ารักคุณ หลังจากคบกับคุณแล้วเนี่ย ชีวิตมันตกต่ำลงมันเลวลงนะครับ มันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนั้นนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณครับ เพราะอะไร ถ้าเขา รักคุณจริงเนี่ย เขาจะไม่ทำให้ชีวิตตกต่ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายที่มีปัญหา เรื่องเงินนะครับ คุณลองคิดดูนะว่า คือชีวิตเขาเนี่ยเขายังดูแลไม่ได้ แล้วเขาจะมาดูแลอะไรคุณนะครับ แล้วก็จะเตือนอีกนะครับ ก็คือ <coughs> การ คือบางทีเนี่ยก็เข้าใจนะ ความรักมันบางตา บางครั้งเราคิดว่าเรารักเขาเราให้ได้ทุกๆอย่างนะครับ ก็คือถ้าคุณคิดว่าคุณเปิดมูลนิธิ คุณเป็นแม่พระนะครับ ก็โอเค ไม่มีใคร คัดค้าน ไม่มีใครอะไรนะครับ แต่ให้มองไกลๆ มองยาวๆนะครับว่า อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมย้ำเลยนะ คนที่บอกว่ารักคุณถ้าชีวิตมันตกต่ำลงเรื่อยๆ แล้วต้องมาใช้เงินคุณเนี่ย มันไม่ใช่ความรักแล้วครับ เขาเห็นคุณเป็นมูลนิธินะครับ เขาเห็นคุณเป็นมูลนิธิ เป็นอะไรที่เขา จะเรียกร้องจากคุณได้เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าให้เลิกนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้เลิก แต่ว่า คุณยินดีที่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ลำพังชีวิตเขาเนี่ยเขายัง ทำไม่ได้เลยอ่ะ เขายังทำให้ดีขึ้นไม่ได้เลย แล้วเขาจะมาดูแลอะไรชีวิตคุณนะครับ จะเป็นสิ่งที่ผมเตือน เพราะส่วนใหญ่เข้าใจว่าผู้หญิงเวลารักใครอ่ะ มันให้ได้ทุกๆอย่างนะครับ คุณให้ได้ทุกๆอย่าง แต่วันใดวันหนึ่งที่ คุณย้อนกลับมาเนี่ย คุณอาจจะเสียใจก็ได้ว่าคุณไม่น่าให้สิ่งนั้นไปนะครับ เรายังมีทางเลือกหลายๆทางนะครับ ค่าของคนเนี่ยมันอยู่ที่การทำตัว คุณทำตัว สูง ทำตัวคบคนดีๆ มันก็ได้สิ่งที่ดีนะครับ คุณทำตัวที่ไปคบคนที่ ต่ำลง มันก็ดึงคุณให้ต่ำนะครับ บางคนอาจจะกลัวไม่มีแฟนกลัวอะไรนะครับ บอกว่า ระหว่างมีแฟนแล้วมีคนรักแล้ว ถ้ามันดึงให้ชีวิตคุณเร็วลงเนี่ย คุณอยู่เป็นโสดเถอะ จริงๆ คุณจะไปอยู่แบบนั้นทำไมนะครับ ไอการเจอคนดีๆเนี่ย มันมีเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมดีกว่าเราจะต้องเกือกกลัวไปกับชีวิตแบบนั้นนะครับ แล้วอะไรแล้ว ผู้หญิงเนี่ยคือ ในสังคมไทยนะ ถ้าพลาดแล้วยิ่งมีลูกมีอะไรเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นรอยอ่ะมัน คือผมไม่ได้พูดดูถูกนะเขาเรียกมูลค่า value มันจะตกลง นะครับ ระหว่างสมมติ ว่าคุณเป็นโสดคุณคบกับผู้ชาย แล้วคุณไปรู้จักญาติเขาไปอะไรเขานะครับไปทำความรู้จักกัน ถ้าคุณยังโสด โอเคก็การยอมรับก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณเกิดแต่งงานสมมุตินะมีพันธะมี ลูกติดมาด้วยนะครับ เป็นไงครับการที่เขาพาคุณไปหาญาติพี่น้องเขา มันก็ คือปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่แคร์อะไรไงแต่มันจะคิด เขาเรียกว่าเหมือนกับ มันทำให้เขามองเราอีกมุมหนึ่งทันทีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนคิดจะคบกับใครนะ คุณต้องมองถึงอนาคต เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันย้อนกลับมาไม่ได้ไงนะครับ ก็ย้ำเลยว่า คนที่บอกว่ารักคุณจริงอ่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินตลอดนะครับเขาไม่ได้รักคุณหรอกครับเขาเห็นคุณเป็น ธนาคารมากกว่านะครับเป็นมูลนิธิมากกว่านะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ